มันไปยังไงอะมันต้องไปฝั่งนู้นด้วยดิ
นี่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 รอรอรอนี่มาแล้ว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 
เอ้าเดี๋ยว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 
ฮะอ้าวพี่เบสหายไปไหนอะ
เบสโดนรถทับ
What the fuck ทุกคนฮะ คลิปที่กำลังได้รับชมความสนุกต่อไปนี้ เป็นแค่ส่วนหนึ่งของย้อนหลัง live stream นั่นเองถ้าใครอยากรับชมความสนุกแบบสดๆก่อนใคร สามารถมารับชมได้ที่ twitch.tv/iamsometimes ฝากช่องของผมด้วยนะครับ รบกวนด้วยฮะ
โหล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 
กด ready เลยครับกด ready เลยพี่เบส
เมื่อกี้เพิ่ม role นะครับ มีrole Snoop Goose คือสามารถหลบซ่อนได้ แล้วก็ goose ร่างทรง อันนี้สามารถดูได้ว่าตรงนั้นอ่ะมีวิญญาณกี่ดวง
แล้ว sheriff ยังอยู่ไหม sheriff ยังอยู่ไหม
โอ้เดี๋ยว
sheriff ยังอยู่อยู่ Pigeon มันคืออะไรแบบว่าติดเชื้อเหรอ
อันนี้ก็คือเหมือนต้องไปแพร่เชื้อให้ติดให้หมด ถ้าติดเชื้อหมดเราก็ชนะ ซึ่งมันยากอยู่
ไปไอใส่นะ
มีอันนี้ด้วยมี bird watcher ด้วยอ่ะ
นกอาบน้ำ
bird watcher คือมองทะลุกำแพงอ่ะ
เฮ้ยน่าสนใจ
เอานี่ว่า Canadian Goose
คืออะไรเหรอพี่
เอาหมดเลย
Canadian Goose คือถ้าโดนฆ่าแล้วมันจะ report เลย
โอ้เอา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 
อ๋อ report
report โดยคนที่ฆ่า
อ๋อบังคับ report อะนะ
เออบังคับ report
มันก็จะมีโลกบ้างอะแบบว่าไม่ได้เตรียมแบบคำแก้ตัวมา
ใช่
มัน
ลองแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
เย้
เต้
พี่เบิร์ดสวัสดีครับ พี่เบิร์ด
สวัสดีครับ
พี่เบิร์ดอย่าเพิ่งฆ่าผมก่อนอย่าเพิ่งฆ่าผมนะ
โอ้ hi Mark
ตามน้องพีไปพี่ตามน้องพีกันกายเป็นอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
พี่เป็นร่างทรงกาย
mission ผม
เฮ้ยอย่าทำกันเลยอย่าทำกายหายไปไหนกายก็เห็นพี่แล้วนี่
อยู่ไหน
นี่ไงกายตาลืมตาปะเนี่ยกายอย่าฆ่าพี่นะ
ผมฆ่าไม่ได้พี่
กายฆ่าพี่เบิร์ดไปยังอะ
ฆ่าอะไรเหรอ
ว่าแล้ว
ไม่คือพวกเราอยู่ด้วยกัน3คนตลอดปะ
ไม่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  อย่างที่ถามเลยแกว่ากายฆ่าพี่เบิร์ดไปยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่คือตอนแรกอ่ะพี่เบิร์ดเดินสวนลงไปไอ้ตรงนี้คือจุดที่ใกล้กับที่ซ่อมไฟ
พี่ไม่รู้ว่ากายเดินไปแล้วกายกดอะไรหรือเปล่าแต่คือกาย
ผมมาเห็นพี่เต้อยู่ในกล้องตลอดเวลา
ใช่คือเวลาไฟดับใช่ป่ะมันก็เห็นกันชัดอะแต่คือกายแบบว่าอยู่ในกล้องพี่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วกายก็ถามว่าพี่เต้อยู่ไหนพี่เต้อยู่ไหนอะไรเงี้ยทั้งที่กายเห็นพี่
What the fuck?
ใช่หรอ
ใช่ผมอยู่กับตัวพี่
ใช่พี่เต้อยู่ผมตลอดเวลาพี่
ไม่เชื่อว่ะ skip ดีกว่า
กลายเป็นโดโด้เหรอ
กายอยากฆ่ากายฆ่าพี่เบิร์ดอันเนี้ยผมมั่นใจเลย
เต้นัวเฉย
ได้ ผมเชื่อพี่โปเต้ผมเชื่อพี่โปเต้
ใช่เพราะว่าผมกับน้องพียืนกอดกันในความมืดเพราะผมกลัว
ตรงนี้ มันอยู่ใกล้กับห้องซ่อมไฟเลยนะพี่แล้วมีคนซ่อมไฟ
ผมเชื่อพี่โปเต้นะ
ได้เชื่อพี่เลยตามพี่มาเลยน้องเจมส์เดี๋ยวพี่จะพาไปทางที่แสงสว่าง
โหวตตัวเองก็ได้
แต่ถ้ากายไม่ได้เป็น
เฮ้ย
พี่เบส
กลายเป็นโดโด้กลายเป็นโดโด้อย่า
ช่วยโหวตกาย
ผมไม่ได้เป็นก็ฝากด้วยนะพี่
เหนียวหนับเอา
แล้วผมโหวตกับพี่เต้สองคนเลยนะ
ไงเงาอ่ะเงาไม่มีใครโหวตเลย
พี่ด้วยพี่ก็โหวต
พี่กินน้ำหน่อย
พี่เต้ไปด้วยกัน
ไปน้องพีเชื่อพี่ใช่ไหมว่าพี่ไม่ได้เป็น
ผมเชื่อพี่ไปไหนแล้วฮัลโหล
คือพี่เกิดกับพี่เบิร์ดแล้วพี่ก็บอกพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดอย่าฆ่าผมนะอะไรเงี้ยพี่ซ่อมเลยตรงนี้เหรอวะ ไม่ใช่น้องพีไม่ใช่ตรงนี้ คือพี่เกิดกับพี่เบิร์ดเว้ย
พี่เต้กระตุกจัง
พี่เกิดกับพี่เบิร์ดน้องพีได้ยินหรือเปล่า น้องพี น้องพี
ฮะ
คือพี่เกิดกับพี่เบิร์ดเว้ยแล้วพี่ก็บอกพี่เบิร์ดอย่าฆ่าพี่นะสักพักไฟดับกายก็พี่ตุ้ยที่เต้อยู่ไหนพี่เต้อยู่ไหนกาย
อยู่ไหนอะ
พี่เบิร์ดเลย
ไหนกายอยู่ไหน
สังฆทานอะไร
เดี๋ยวทำบุญไปให้นะเดี๋ยวทำบุญไปให้
เอ้ากายตายแล้ว
กายไม่ได้ตาย
โอ้โอเค
แล้วกายไปไหนอะ
เดี๋ยวพี่เบสคุยกับแม่ซื้อพี่เบสเป็นร่างทรง อ๋อ
งวดนี้เหรอ
งวดนี้
คือผมอยากจะบอกพวกพี่ๆไว้ก่อนนะครับว่าใครฆ่าผม report นะครับ
ใช่ไหมพี่เอกกลายเป็นเห็นไหมกลายเป็นแบบที่ผมบอกเลย พี่เอกเป็น sheriff เย้พี่เอกเป็น sheriff ทุกคนพี่เอกเป็น sheriff แล้วกลายเป็นจริง
ๆไม่ใช่พี่ไม่ใช่ sheriff พี่เป็นเป็ด
พี่เอกขอบคุณมากพี่เอกเป็น sheriff
กูเป็นเป็ด
ข่าวดีไงที่
พี่ไม่พี่เป็น sheriff แน่นอน
เขาก็เลยแบบทำนองนี้
ผมเป็น sheriff
เดี๋ยวแล้วใครเป็น Pyro อ่ะ
ผม
ไพโลคือตัวอะไรพี่
ผมเป็นไฟโล เดี๋ยวไฟโลนี่ฝั่งไหนอะฝั่งคนหรือฝั่ง
พี่เบสเป็นพี่เบสเป็น
ไฟโลฝั่งไหนฝั่งดีปะ
ฝั่ง
เชื่อพี่
ใช่ผมเป็นไฟโล
แต่เราต้องเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหลาน
เฮ้ยอย่าผมว่าพี่เบสเป็นไอ้นี่โด
โดดเลยบิสกิต
ใครก็
แต่เราต้องเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหลาน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหลานนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ชัดเลย น้องพี น้องพีใครฆ่าน้องพีพี่มองไม่ทันนะดิ เธอเป็นไรอ่ะ
เขาไม่บุ๋มแน่เลย
ไม่บุ๋มเขาได้ยินนะ
จริงเหรอเขาแบบว่าพยายามที่จะพูด
เธอพูดตอนไหน ฮะ
ตอนที่เขาเป็นร่างทรง
เธอเป็นร่างทรงตอนไหน
ร่างทรง
เธอเป็นร่างทรงตอนนี้เหรอ
ไม่ใช่ตอน
ตามมาเปิดไฟครับพลเรือนครับ
ได้ครับได้ครับ
พี่
พี่เป็น sheriff พี่เป็น sheriff เธอ
ตามมาเลยครับตามมาเลยครับ เอา ไอเจมเป็นก้ามันเป็น Canadian
เออว่ะ เออก็จริง
อีกครั้งเราอยู่กัน3 คน
อ่ะเจม อ่ะเจมแก้ตัวมาเจมแก้ตัวมา
ผมเจอศพก้าครับ
ครับที่ไหน
อยู่แถวๆที่กำลังจะไปหาศพเอฟครับผมก็เลย
อ๋อไปหาศพเอฟเหรอ
แล้วมึงรู้ได้ไงเวฟตายอ่ะ
ใช่ ไม่กล้ามันจะเดินไปเจอศพเอฟผมก็เลยต้องฆ่ากล้าทิ้ง แล้วผม
ทำไมทำแบบนี้
หนูพูดพี่เจมนะ
โอเคพูดด้วย
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร
ต้องบอกเลยนะครับว่าตรงนี้
เป็นไงบ้างครับ พี่เป็นนั้นเหรอ
พระแม่อยู่ ในน้ำมนต์ตรงนี้
มีอะไรครับ
มีพระแม่อยู่
เดี๋ยว
อ้าว
แล้วใครฆ่าพี่
ไอ้ยานมันอยู่ข้างล่างตาย
เฮ้ยเดี๋ยวเอกเป็นแคนาเดียนไม่ใช่เหรอ
กล้าไม่ขาดเมื่อกี้กล้าทำอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ใครวิ่งวนมีเดี๋ยวมี
ไอเจมก่อนที่เจมจะหลอนนะเจมฟังคือกูอ่ะเกิดกับพี่เอกเป็นแม่ซื้อแล้วพี่เอกก็ตรงแม่น้ำนี้มีอะไรก็ไม่รู้สักพักกาบวิ่งมาแบบที่มึงเห็นเว้ยกาบไปกับน้ำในคลองแล้วก็วนแล้วก็ปาดกูงง
แล้วจะนั่นคือเรื่องแต่งพี่ ความจริงแล้วอ่ะผมเป็น sheriff
เฮ้ย
โอเคงั้นโหวตกล้าเลยว่า sheriff อยู่ที่ผม
อ้าว
Sheriffer พี่
Sheriffer ว่า Sheriffer
อาจจะเป็นคนหลอกโดโด้ก็ได้
ผมขอบอกข้อมูลด้วยผมเป็น Canadian คือถ้าใครฆ่าผมมาแล้ว report อ่ะอันนั้นคือ
แล้วคือเป็นอาบน้ำในคลองแล้วก็ฆ่าอย่างนั้น
ผมเป็น Canadian
ล็อบเตอร์เหรอ
โอเค
แคนาเดียน
ผมยังงงอยู่เลย
เป็นหวัด
เป็นดาว
เฮ้ยเดี๋ยวคนไม่
เดี๋ยวกล้า
ออกเสียง
อะไรมันไม่โหวตกล้า คืองง
โอ้แล้วนะ
แอบ ต้องแอบก่อน เปิดไงอะ เปิดให้หน่อย พี่เบ เป็นบัตรเหรอ
อ๋อนี่มันต้องไปฝั่งนู้น
พี่เบทางไปอยู่นี่พี่
มันไปยังไงอะมันต้องไปฝั่งนู้น
นี่รอ มาแล้ว
เอ้าเดี๋ยว
ฮะ เอาพี่เบสหายไปไหนอะ
เบสโดนรถทับ
What the fuck มันโดน เดี๋ยวกลับไป
ก่อน
ไอ้ยัง
ไม่
โดนรถทับ มันจะมีศพเหรอ
จะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังพี่ผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเลย
ไอ้
พี่เอฟฆ่าน้องพี
พี่ตรงนี้อันตรายมาก
ใช่เหรอ
ตรงหน้าที่ซ่อมไฟอ่ะพี่เอฟฆ่าน้องพีแล้วยืนอยู่เฉยๆเว้ยผมก็เลยกด spacebar แล้วพี่เอฟก็ตายเลยคือผมเป็น
นี่ ฟังเรื่องจากฝั่งนี้
อันนี้แม่งอย่างฮาก
ายแต่พี่ว่าอาจจะเป็นนี่หรือเปล่าเอฟอาจจะเป็นโดโด้แบบว่าเพื่อให้น่าสงสัย
คือฝั่งนี้คือคนที่ตายคือพี่เบสเว้ย
โอ้ยดูจะอ้วก
แล้วคือตอนแรกกูกับพี่เบสเดินจับมือกันหาทางข้ามอีกฝั่งนึง กูก็บอกพี่เบสเราต้องใช้ยานในการข้ามฝั่ง <laughs> พอยานมาพี่เบสโดนยานชนตาย
แล้วมีใครมากับยานป่ะ
มีพี่เบิร์ดกับน้องแพทขับมาเห็น <laughs> โดนยาน
คือตายเองได้ด้วย
ใช่โดนยาน
ยานมันชนได้เหรอ
ใช่กู
ได้เลยเหรอ
คือง่าย
ต่อตาเลย
คือ3คนอ่ะ6ลูกตาเห็นว่าโดนยาน
ว่าแบบผมอยากไปดูอ่ะทำไงอ่ะ
มันคืออะไรวะน่ะ
อยู่ข้างล่างห้องอะไรนะ
อยากไปดูเดี๋ยวอะไรอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวใครโหวตกล้า
เอ้า
โอ้ยเหนื่อย
ชนได้ไงวะ
เอ้า เอาลอกก้าไม่ได้เป็นเหรอ เอาลอกก้าฆ่าพี่เอกได้ไงอ่ะ กายเหรอกายเป็นละ
เอออ๋อมันแก้อย่างนี้
อ้าว What?
ฮะ ไม่มีคนมากับหนูเหรอแบบไอ้ตรงเว้นๆอะ ฮัลโหล
ฮะ
หนูไม่ได้ยินใครเลย
<laughs> เดี๋ยวนะเธอ
ฮะ
อ๋อเธอเขาเข้าใจแล้ว ไอ้เจมเป็น
พี่บอกตั้งแต่ต้นเกมพี่เป็น Canadian
เอาง่ายๆคือ หรือว่า เกมมึงจะ double kill ป่ะตอนที่กล้าป่าดพี่เอกอะแล้วมึงกดผิดไปกด report ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ
ถูกต้องเลยเพื่อน
คืออันนี้คือกายปาดพี่เบิร์ดเว้ยเธอ
กาย
ใช่เพราะว่ากายเป็นนี่ไงกายเป็น sheriff แล้วปาดพี่เบิร์ดแล้วพี่เบิร์ดเป็นคน แล้วก็ตายคู่ซึ่งอยู่กับพี่ด้วย พี่ก็เลยเจอศพ
อ้าว
ทีนี้เนี่ยก็เหลือน้องแพทกับเจมส์แล้ว
เอ้าแต่หนูอยู่กับพี่ไม่ใช่เหรอ แต่ตอนนี้หนูอ่ะอยู่ตรงไอ departure อ่ะ
โหเต้จบเลยโหเต้จบโหเต้จบเลย
ไอเจมส์กดผิดแน่นอน ใช่
ไม่คือถ้าพี่บอกแต่ต้นเกมพี่เป็น Canadian ไม่มีใครแย้ง
เออว่ะแล้วกูไม่ได้เป็นเจมส์ เอ้า
เย้
ไอเจมส์กดผิดหรือเปล่าความเป็นไม่ได้
ตันตาดันตา
เย้
ตัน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 
What the fuck
งงว่ะ
แล้วพี่เอฟไปยืนใส่ศพผม
แล้วมันมีอุบัติเหตุตายได้ยังไง
ใช่มันมีอุบัติเหตุ
มันหาว่า What the fuck ตายอ่ะ
คือตอนแรกอ่ะคือตอนแรกคิดว่าน้องแพทไม่ได้เป็นเพราะว่าน้องแพทอยู่กับพี่เบิร์ดนานมากแล้วพี่เบสก็โดนรถทับตายจริง
ๆก็อยู่ด้วยกัน
แล้ว
เกิดอุบัติเหตุนี้
มันมีโลอะไรที่แบบว่าจับมัดได้วะพอจับมัดแล้วกดลิฟต์เหยียบ
คือพี่เบสโดนรถทับตายอ่ะ
แล้วแอนิเมชันเป็นแบบเหมือนโดนลิฟต์ไถไปแล้วแบบเละแบบเละเป็นโจ๊กเลย มันไปยังไงอะมันต้องไปฝั่งนู้นด้วยดิ นี่ลิฟต์มาแล้วลิฟต์มาแล้ว
เว็บตายเหรอ
ลิฟต์เหยียบ
กายยิงพี่ทำไม
แล้วทำไมกล้าถึงปาดพี่เอกแบบตรงๆงั้นเลยอะ
อะไรนะพี่
ทำไมกล้าถึงปาดพี่เอกตรงๆ
ดิเมื่อกี้
มันกล้า
นัวอะไร
นัวอะไรพี่นึก พี่นึกว่ากล้าจะ double kill แล้วเจมแบบกดผิด
กูเป็นแม่ทรงทีไรกูไม่เคยได้เล่นเลยแค่ก่อนตลอด
คือปาดแบบจุ้งๆเลย ดูคลิปนี้แล้วนะครับผมก็ดูคลิปต่อไปดูคลิปหน้านะครับดูคลิปหลังดูพร้อมๆกันนะครับผม
ไหนนะ
ขอบคุณมากฮะ